สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับบอลวันนี้โดยบีแหลมสิงห์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ @gm33 นะครับ หลายท่านก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเส้นทางการซื้อขายตลาดนักฟุตบอล หรือว่าวิเคราะห์การที่จะเสริมทัพในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะฮะที่แอดไลน์ที่ @gm33 ส่วนผมวันนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามและน่าสนใจอย่างที่สุดเลย ก็คือดีลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังจะ ได้ตัวกองหลัง ที่ว่ากันว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจริงหรือไม่ อันนี้น่าสนใจในเงื่อนไขครับ นั่นก็คือ BBC นะครับ BBC เนี่ยแน่นอนยืนยันได้อยู่แล้ว และได้รับการ ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ติดต่อซื้อตัวของยอสโก กวาร์ดิโอปราการหลังทีมชาติโครเอเชียจากแอร์เบไลป์ซิกเป็นเรื่องจริง เมื่อเป็นเรื่องจริงแล้ว ข้อเสนอนี้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอ 100 ล้าน ยูโร ในการซื้อตัว ถ้ามันเป็นจริงแบบนี้ กวาร์ดิโอจะเป็นนักฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่เป็นกองหลังและค่าตัวถึง 100 ล้านยูโร ก่อนหน้านี้ 14 คน ไม่เคย มีนักฟุตบอลคนไหนที่ค่าตัวจะ เกินไปกว่า 100 ล้านปอนด์ถ้าคุณเป็นกองหลัง และจะเป็นสถิติโลกใหม่ทันทีนะครับ จะแซงหน้าของแฮร์รี่แม็กควายแต่ มันมีอยู่ข้อหนึ่ง ที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการซื้อ เพราะว่ามันมีข้อเสนออยู่ข้อหนึ่งในเงื่อนไขสัญญาที่กวาร์ดิโอเนี่ยเซ็นไว้กับทางสโมสร ก็คือ ไลป์ซิกเนี่ย ก็คือว่า ถ้าย้ายในปีนี้เนี่ยนะครับ จำนวนค่าตัวมันยังไม่แพงเท่าปีหน้า ถ้าย้ายปีหน้าเนี่ยเขาจะเรียกออปชันนี้ได้ครับ ก็คือค่าตัวจะอยู่ที่ 110 ล้านยูโร จะแพงขึ้นกว่าเดิมไปอีก 10 ล้านยูโร เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูว่าไลป์ซิกเนี่ยจะอดทนพอไหมกับดีลนี้หรือว่าเอ้ยขายไปเลย ได้ต้อง100แล้วเกิดมันเล่นไม่ดีเหมือนปกติขึ้นมา เพราะว่าในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยเล่นดีเกินปกตินะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและกวาร์ดิโอมาเนี่ย เขาสามารถเล่นได้เลยทั้งเซนเตอร์ฮาฟคู่ แล้วก็ในระบบ3เซนเตอร์แบ็กซึ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาชอบอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะมาอยู่กวาร์ดิโอในเล่นทางซ้ายเซนเตอร์เท้าซ้ายหาได้ค่อนข้างยากทีนี้หนึ่งในนั้นมีนาธานอาเก้ผมว่าแฟนแมนซิตี้นักบอลแมนซิตี้อาจจะแฮปปี้แต่คนหนึ่งที่ไม่แฮปปี้กับดีลนี้เลยครับ นาธานอาเก้ครับนี่คือประเด็นที่น่าจับตาเพราะถ้าซื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหทีมอื่นปวดหัวแน่นอนครับ สำหรับในประเด็นนี้ของซิตี้เพราะว่ายังมีดีลกับเดคคันไรซ์อีก1คนโอ้โหถ้าซื้อมาอีกนี่ลุงลังเลย2คน200เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับคนเนี่ยพร้อมจ่ายส่วนคนรับเนี่ยจะพร้อมรับหรือเปล่าคอยดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามได้ที่ @gm33 ตัวเอง